สัญญาณเตือน แรงดันตก เครื่องยนต์วูบ รถยนต์สตาร์ทไม่ติด วันนี้ Toyota Vios เข้ามาด้วยการเครื่องยนต์วูบ เครื่องยนต์สะดุดกระตุก และอาการสตาร์ทไม่ติด ทีมช่างได้ทำการตรวจสอบวัดแรงดันน้ำมันด้วยเครื่องมือเฉพาะทาง พบว่าความผิดปกติเกิดขึ้นจากปั๊มติ๊ก จึงต้องทำการถอดปั๊มติ๊กเพื่อมาเช็ค และทำความสะอาดภายในครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพ เมื่อพูดถึงปั๊มติ๊ก เชื่อว่าหลาย ๆ คนเองคงไม่รู้จักอุปกรณ์ชิ้นส่วนนี้ มีหน้าที่อะไรและมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน แต่รู้หรือไม่ว่าความจริงแล้วปั๊มติ๊กมีความสำคัญมาก และหากเสื่อมสภาพขึ้นมาจะส่งผลกระทบต่อการขับขี่อย่างมาก วันนี้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งมีเกร็ดความรู้มาฝากเกี่ยวกับปั๊มติ๊ก พร้อมแนวทางสังเกตสัญญาณเตือนที่ปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพ เพื่อป้องกันปัญหารถยนต์สตาร์ทไม่ติด และเพื่อการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ปั๊มติ๊กคือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ สาเหตุที่เรียกว่าปั๊มติ๊กนั้นมาจากลักษณะการทำงาน โดยใช้หลักการตัดต่อกระแสไฟฟ้าป้อนให้กับขดลวดไฟฟ้าทำให้แผ่นไดอะแฟรมขยับเข้าออกจนเกิดแรงดูดและแรงดัน เพื่อให้สามารถดูดเอาน้ำมันเชื้อเพลิงไปป้อนให้กับระบบเชื้อเพลิงได้ ซึ่งการทำงานของมันจะมีเสียงดังติ๊ก จึงเป็นที่มาของชื่อปั๊มติ๊กนั่นเอง อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าปั๊มติ๊กมีหน้าที่ดูดน้ำมันจากเครื่องยนต์จากถังน้ำมันไปยังเครื่องยนต์ ดังนั้นหากปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพ จะทำให้กระบวนการดูดน้ำมันลดประสิทธิภาพลงไปด้วย และเมื่อเชื้อเพลิงน้อยเกินไป ระบายความร้อนไม่ดี ก็ส่งผลให้รถยนต์สตาร์ทไม่ติดในที่สุด สัญญาณเตือนปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพ 1. ขับรถความเร็วคงที่แต่เครื่องยนต์สะดุด 2. สตาร์ทรถแล้วเครื่องกระตุก 3. เครื่องยนต์อ่อนกำลังเมื่อขับรถขึ้นทางชัน หรือขับรถขึ้นเขา 4. เครื่องยนต์วูบหรือเครื่องยนต์ดับเมื่อวิ่งด้วยความเร็วคงที่ 5. รถสตาร์ทไม่ติด หากตรวจสอบแล้วไม่เกี่ยวกับฟิวส์และแรงดันระบบ ก็อาจหมายถึงปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพ 6. หากขับรถติดแก๊สแล้วสตาร์ทด้วยระบบน้ำมันไม่ติด แต่สตาร์ทติดด้วยแก๊ส ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพเช่นกัน หลังจากรู้จักกันไปแล้วว่าสัญญาณเตือนปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพมีอะไรบ้าง ก็ต้องทำความรู้จักกับวิธีดูแลปั๊มติ๊ก เพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานที่สุด นั่นคือต้องเลือกเติมน้ำมันที่ได้คุณภาพ เพื่อลดการสะสมของตะกอนและสิ่งอุดตันที่จะเข้าไปอุดตันที่ตัวปั๊มติ๊ก นอกจากนี้ต้องเติมน้ำมันให้อยู่ระดับ 1 ใน 4 ของถังน้ำมันอยู่เสมอ เพื่อช่วยหล่อลื่นและระบายความร้อนให้กับปั๊มติ๊ก ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยลดภาระในการทำงานไปในตัว ซึ่งการดูแลปั๊มติ๊กอย่างสม่ำเสมอ และเลือกใช้น้ำมันคุณภาพดีจะช่วยยืดอายุการใช้งานของปั๊มติ๊กในระยะยาว จึงควรให้ความใส่ใจด้วยเช่นกันครับ เห็นไหมครับว่าปั๊มติ๊กมีส่วนสำคัญที่จะทำให้รถยนต์สามารถวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดูแลรักษาจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่ถ้ารถยนต์เกิดปัญหา ทีมช่างใหญ่ยนต์จูนนิ่งสามารถแก้ไขปัญหาให้ท่านได้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @yaiyont หรือทางโทรศัพท์ 0816048572 หรือ 0655426364 ใหญ่ยนต์รักรถเหมือนรถที่ท่านรัก เพราะรถทุกคันคืองานของเรา